สวัสดีแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ789ชี้มวยเด็ดกลับมาอีกครั้งครับโดยกุยช่ายไซตรงวันพุธก็หน้าที่ของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกกันเลยนะครับวันนี้คู่แรกเนี่ยเป็นมาเลเซียปะทะญี่ปุ่นนะครับมุมแดงนี่มวยญี่ปุ่นนะฮะเรียวยะเอวัสปอร์ตยิมนะครับก็ซ้อมอยู่ญี่ปุ่นเลยนะฮะฟอร์มเนี่ยถือว่ากำลังสดทีเดียวนะครับน่าลุ้นน่าเชียร์มากเจอกับลิฟฟาดินนะฮะนักชกจากมาเลเซียล่าสุดเนี่ยมาต่อย RWS เอาไว้นะครับส่วนตัวก็มองว่าเรียวยะเนี่ยแหมหลังๆเนี่ยดีเหลือเกินไม่แพ้ใครเลยนะครับนะแล้วก็ประเภทบูดุดันด้วยเป็นมวยกว่าแข็งแรงกว่าด้วยนะครับจัดไปครับวันนี้เรียวยะเอวาสปอร์ตยิมครับขณะที่คู่รองของรายการนะครับ คู่ที่น่าสนใจมากนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายครับนี่จอมเก๋าเลยนะประเภทบูดุดันงานเข่าเหนียวแต่ว่าเป็นมวยแทนนะครับนะเป็นมวยแทนก็เป็นนักมวยจากจังหวัดขอนแก่นนะครับฟอร์มหลังเนี่ยไปต่อยวันเอาไว้2ครั้งนะก็น็อก พลอยพันล้านนะครับได้โบนัสมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ไปชนะ2ฝั่งโขงครับแบบสุดมันเลยทีเดียวเจอกับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับก็นักมวยขุนเข่าจากสงขลานี่สูงยาวเข่าดีเหลือเกินนะไปต่อยวันมาเหมือนกันนะครับไฟแรกเนี่ยโชว์สวยเลยนะฮะชนะน็อกโมฮอคแต่ว่าไฟ2เนี่ยไปหลงเหลี่ยมนะฮะไปหลงเหลี่ยมทางด้านยอดดวงใจแต่ก็ดูแล้วเนี่ยวันนี้นะได้รูปร่างใหญ่เหมือนเดิมครับร่างกายเนี่ยดีกว่าเหมือนเดิมนะก็ยังชอบไปที่เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับส่วนคู่เอกนำรายการครับคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะก็ฝีมือเลยนะช่วงหลังๆนี่ก็ฟอร์มดีด้วยจะเจอกับมวยหมัดหนักอย่างกิจเพชรรัตนพานุนะที่ต้องบอกว่าช่วงหลังๆก็แหม drop ไปเยอะเหมือนกันนะครับความหนักแรงที่สำคัญเนี่ยคือลูกทนนะฮะความทนทานเนี่ยหายไปเยอะทีเดียวนะสำหรับกิจเพชรรัตนพานุส่วนตัวเนี่ยผมยังชอบที่จังหวะฝีมือของคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับนะก็มีจังหวะสาดแข้งนะครับวงนอกวงในนะก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะขณะที่กิจเพชรเนี่ยนะก็ดูหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าด้วยนะหมัดที่เคยหนักเนี่ยก็ชักจะต่อยใครไม่ค่อยโดนซะแล้วนะครับนะส่วนตัวชอบไปที่คีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ครับวันนี้สรุปอีกครั้งนึงนะครับชอบที่เรียวยะนะครับนะเรียวยะเอวาสปอร์ตยิมนะครับชอบไปที่ทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินแล้วก็ชอบไปที่ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับ3ตัววันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าไปก่อนครับสวัสดีครับ